สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกๆท่านนะคะ Happy New Year ในโอกาสวันนี้ก็ขออวยพรให้ ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงอันดับหนึ่งขอให้พี่ๆทุกคน อายุยืนยาวเป็นหมื่นๆปีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพวส ศิษย์เก่าพวส
ปวสนี่ชื่อเต็มว่าอะไรวะ
พาณิชย์ เขาบอกว่าพวสชื่อเต็มว่าอะไรก็พาณิชย์วิทยาลัย แผนกสามัญ นี่มันมัธยมนี่หว่า นี่กูเคยไอ้พาณิชย์นี่กูอยู่ตั้งแต่ชั้นประถมเลยนะ
ไม่สามัญก็คือไม่ใช่ระดับสูงกว่านี้
แผนกสามัญโอเค โอเคครับ
มัธยมไม่ใช่ประถม
ครับ
ไม่ต้องพูด
เข้าตั้งแต่ประถมเลยนะ โอเคครับ วันนี้ เป็นสังสรรค์ของกลุ่มพวสที่เรา พบกันปีละครั้งหรือสองครั้งเนี่ย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ดีใจมากครับที่พวกเราได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้ง ครั้งที่แล้ว น่าจะเป็น ต้นปีที่แล้วหรือเปล่าหรือ ตุลาปีนู้น ก็ทิ้งช่วงมาสักปีกว่านะ ที่มานัดกันเนี่ย ได้ไหม
3 เดือนเอง
3 เดือนนี่เหรอ
3 เดือนเอง
โอ้โหนี่เห็นไหมนี่มันบอกแล้วว่าคนอาวุโสเนี่ยสมองเป็นยังไง โอเค
ไปได้
โอเคโอเคก็แซวกันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องสนุกสนาน วันนี้ มีมากันทั้งหมด12 คน โหลหนึ่งพอดี โหลหนึ่งพอดี ที่ไม่มาก็ยังคงมีบ้างแต่ไม่มากนักที่มา ใครไม่มาที่ เสียไปแล้วก็มี แต่เสียไปแล้วก็ไม่ต้องมา <laughs> ครับ <laughs> ครับ ผมดีใจมากครับที่พวกเราได้มีโอกาสมาสังสรรค์กัน นี่เป็นความใกล้ชิดทำให้พวกเรามีความใกล้ชิดกันมากขึ้น และหวังว่ายังมีโอกาสที่จะมาสังสรรค์กันอย่างนี้อีกหลายๆครั้ง ถ้าปีหนึ่ง2 ครั้งไม่พอก็3 ครั้ง4 ครั้งก็ได้นะครับแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะ หวังว่าพวกเรา คนที่ยังไม่มาก็ ถ้าได้เห็นคลิปนี้ ช่วยมาหน่อยนะจะได้เพิ่ม เราจะพยายามไม่ให้ที่มาอยู่ทุกวันนี้ให้มันลดลง จะต้องการให้มันเพิ่มขึ้น นะครับ และหวังว่ามีโอกาสเจอกันอีกหลายหลายครั้งแน่นอน ผมยืนยันได้แล้วทุกคนก็ช่วยกันยืนยัน
ลูกกินมาลูกชาย ที่มา
เนื่องในโอกาสปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกก็ดลบันดาลให้ทุกๆคนประสบแต่ความสุขความเจริญ นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกๆประการ และอีกไม่กี่วันที่เป็นวันตรุษจีน ก็ขอให้ทุกคนสิ่งนี้ฮวกใช้ตัวทางเฮงเฮง สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น นะครับ หวังว่ามีโอกาสจะได้ พบกันอีก ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสาธุ
อ้าวถึงเพื่อนที่ไม่มาฟังไว้นะ เวลามันเหลือน้อยแล้วนะไม่รู้อยู่ได้อีกกี่ปีเวลานัดอ่ะมาด้วยจะได้มาเจอหน้ากันแฮ่
2 3